สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องตะวันต้นการนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวของจาก LAZADA นะครับผม โอเค ภายในประมาณสัก3วิผมจะแกะอันนี้ออกมานะครับผม3ถึง6วิผมที่ผมจะออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มแกะออกมานะครับ ครับผม นี่เยี่ยมนี่ครับผม อะไรอะไร นี่ไงครับ สิ่งที่คุณจะเห็นก็จะคือเป็นหน้ากากจากเรื่อง Squid Game นะครับผม โอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ